บทตั้งสัจจะอธิษฐานใช้สำหรับตอนที่แผ่เมตตาเสร็จหมดแล้วก่อนจะกล่าวขอขมาพระรัตนตรัยโดยคำตั้งสัจจะอธิษฐานนี้ก็เป็นไปเพื่อให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นผู้มีสติเป็นสิริมงคลให้เราได้เกิดปัญญาเหมือนกับการขอพรนั่นเองแต่การตั้งสัจจะอธิษฐานนั้นเป็นบารมีอย่างหนึ่งโดยคำว่าสัจจะคือความจริงอธิษฐานคือสิ่งที่เราตั้งมั่นและตั้งใจคำตั้งสัจจะอธิษฐานข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ขออานุภาพแห่งบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วในวันนี้ จงเป็นพลวะปัจจัยเป็นนิสัยตามส่ง ให้ข้าพเจ้าเป็นผู้มีสติในการดำรงชีวิต มีสัมมาทิฏฐิเป็นที่ตั้ง เจริญจิตด้วยพรหมวิหารสี่คือ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขและขอให้ข้าพเจ้าได้เกิดปัญญาญาณทั้งชาตินี้และชาติหน้าตลอดชาติอย่างยิ่งจนถึงความพ้นทุกข์คือพระนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้เทอญ จบบทคำตั้งสัจจะอธิษฐาน